สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ มื้อนี้แม่เพ็ญมาทักทายสบายดี FC ทางช่องอีกแล้วค่ะ เป็นคลิปที่ 4 ของวันที่ 12 กรกฎาคม 2567 วันนี้นะคะ FC หลังจากแม่เพ็ญเนาะได้นำเสนอและสรุปแนวทางลาวพัฒนาหรือว่าลาวคักๆ ของทุกๆ เซียนทุกๆ อาจารย์ให้ไปแล้วเนาะค่ะ คลิปนี้แม่เพ็ญก็จะพา FC ทางช่องค่ะ มาตามเอาแนวทางหรือว่ามาสรุปแนวทางของทุกๆ เซียนทุกๆ อาจารย์ให้คือเก่านะคะ ฮานอยเด็ดๆ แม่นๆ วันนี้แตกทั้งสามนอยเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่เพ็ญด้วยทุกๆ คลิปนะคะ วันนี้มีสี่คลิป แชร์ทั้งสี่คลิปให้ด้วยนะคะเนาะ แชร์ทั้งสี่คลิปให้ด้วยค่ะเนาะ <coughs> ช่องนี้เป็นช่องน้อยๆ เนาะค่ะ ที่ผู้ใดที่ว่าเข้ามาทีหลังบ่เห็นคลิปแนวทางเนาะค่ะ ให้กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย จะได้เห็นคลิปใหม่ๆ ที่แม่เพ็ญลงไปนะคะ ถ้าว่าบ่เห็นให้ค้นให้เลื่อนหาเอาเด้อเนาะ เพราะว่าช่องใหญ่ช่องอื่นเขาเจ้าลงคลิปไปแล้วมันจะทับถม เพราะว่าช่อง YouTube มันมีหลายช่องเนาะค่ะ FC ฝาก FC ทั้งช่องด้วยนะคะเนาะ เอาค่ะ กะเว้าเรื่องผลงานของลาวพัฒนาที่ผ่านมาแล้วค่ะ มาเว้าเรื่องผลงานหรือว่ามาตามเอาตัวเลขแนวทางของวันที่ 12 ฮานอยเนาะ แม่นๆ ของทุกเซียนทุกอาจารย์กันต่อเลยค่ะ กะก่อนจะเข้าไปเบิ่งแนวทาง แม่เพ็ญจะพา FC มาเบิ่งผลงานของแต่ละเซียนมื้อวานนี้ว่าอาจารย์ใดเซียนใดสำนักใดที่เข้าแน่บ่เข้าแน่ มาเบิ่งนำกันค่ะเนาะ ตัวเลขทุกตัวที่ทุกเซียนทุกอาจารย์ให้มา ให้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ FC ให้ FC ทั้งช่องเอาไปเบิ่งเทียบเทียนใส่กันแล้วกะพิจารณาเอาเนาะ ก่อนจะลงทุนให้คิดให้เบิ่งให้ถ้วนทีเนาะค่ะ ใช้หยังเนาะ <laughs> ใช้วิจารณญาณเนาะ ในการรับชมรับฟังนะคะ FC <laughs> เว้าหยังก็บ่ถืกจักเทื่อเนาะ เว้าผิดเว้าถืกอยู่ FC อย่าซ่าเนาะ แม่เพ็ญเด้อเนาะ เพราะว่าหยัง แม่เพ็ญเป็นคนลาวเนาะ จะเว้าภาษาไทย จะเว้าแบบใดมันจะถูกต้องจั่งซี้นะ เว้าลาวแหน่ เว้าไทยแหน่ผสมกัน มันก็เลยว่า จะเอาตัวใดมาใส่ตัวใด มันจะถูกต้อง ถูกคำศัพท์จั่งซี้นะเนาะ คันเว้าผิดเว้าถูกก็ขอโทษขออภัยกับทุกท่านทุกคนก็แล้วกันเนาะ อย่าถือสาแม่เพ็ญเนาะ แม่เพ็ญก็เว้าผิดเว้าถูกไปแน่ก็ขอโทษขออภัยไปนำเนาะ เอามาเบิ่งผลงานฮานอยเมื่อวานนี้ นอยพิเศษบนออกที่ 967 ล่างออกที่ 29 นอยปกติบนออก 323 ล่างออก 16 และนอย VIP บนออก 561 และ 02 นะคะ เจ้าแรกของพ่อเกรียงค่ะ เมื่อวานนี้พ่อเกรียงให้มาฮานอยวิ่งรูดที่ 7 กับ 8 นะคะ ตัววิ่งตัวรูดเน้นที่ 7 รอง 8 เลขวินมี 0 1 6 7 8 เนาะ พ่อเกรียงจับคู่ให้เข้าชุดรองนะคะ ชุดรองมาค่ะ 67 เนาะ นอยพิเศษหนึ่งนอย และ 1661 นอยปกติและนอย VIP เนาะ เข้าสามนอย แต่ว่าเข้าชุดรอง บ่ได้เข้าชุดเน้นนะคะ FC เอาก็ถือว่าโอเคมากเลยเนาะค่ะ เข้าทั้งสามนอยเนาะค่ะ ของพ่อเกรียง ฮานอยช่วงนี้เข้าแทบทุกวันนะคะ FC ค่ะ ส่วนของอาจารย์ไสวเมื่อวานนี้วิ่งรูดตัวเดียว 4 เนาะค่ะ หลุดนะคะ FC หลุดค่ะ ส่วนตัวจับคู่ตัวประกบมาด้วยกันก็คือ 2332 เนาะ เข้าที่ 32 เนาะ 23 ค่ะ นี่ค่ะ เข้าหนึ่งนอยเนาะ ของอาจารย์ไสวเมื่อวานนี้ ส่วนฮานอยแม่ริ้วให้ 8 กับ 9 ตัววิ่งตัวรูดเข้าที่ 9 นะคะ แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะ บ่มี 2992 ค่ะ เนาะ ส่วนของสุดใจพารวยเมื่อวานนี้แตกสามนอยเลยนะคะ FC 9 เม็ดเดียว 9 มานะคะ 9 มานอยพิเศษหนึ่งนอย แต่ว่าจับคู่ให้เข้าทั้งสามนอยนะคะ ก็คือ 92 หรือว่า 29 ล่างของนอยพิเศษ และ 32 หรือว่า 23 นอยปกติบนเนาะ และ 20 หรือว่า 02 ล่างของนอย VIP ค่ะ ของสุดใจพารวย แตกทั้งสามนอยนะคะ เมื่อวานนี้ ส่วนของตาปากน้ำโพฮานอยแยกเนาะ 1 กับ 4 นอยพิเศษหลุดค่ะ บ่มาค่ะ บ่เข้า นอยปกติ 3 กับ 0 3 มาเนาะ แต่ว่าจับคู่บ่เข้า ส่วนนอย VIP รูด 7 กับ 0 มาที่ 0 แต่ว่าจับคู่บ่เข้านะคะ แยกฮานอยแยกตาเมื่อวานนี้หลุดค่ะ ส่วนฮานอยรวม ตาให้วิ่งรูด 7 กับ 0 ตัววิ่งตัวรูดเข้าทั้งสองตัวเนาะ แต่ว่าจับคู่บ่เข้านะคะ FC เนาะ จับคู่บ่เข้าค่ะ เอาได้แล้วค่ะ ผลงานของแต่ละเซียนแต่ละอาจารย์เนาะ มาเบิ่งเอาตัวเลขของวันที่ 12 กรกฎาคม 2567 กันต่อเลย เจ้าแรกก็คือของสุดใจพารวยค่ะ ฮานอยวันนี้สุดใจพารวยให้วิ่งรูด 8 ตัวเดียวเนาะ จับคู่ที่ 80 82 83 90 92 93 และ 03 01 และ 07 ค่ะเนาะ ฮานอยรวมวันนี้ค่ะ ส่วนเมื่อวานนี้สุดใจพารวยแตกทั้งสามนอยนะคะ FC 9 ตัวเดียวมานอยแรกเลยเนาะค่ะ ก็คือล่างของนอยพิเศษนะคะ FC นี่ค่ะ เข้าทั้งสามนอยเลยค่ะ จับคู่ของสุดใจพารวยเมื่อวานนี้เนาะ เพิ่นมีสมาธิแล้วค่ะ ช่วงนี้ ช่วงหนึ่งบ่มีสมาธิ ฟ้าวไปดำนาแด่ ฟ้าวเฮ็ดสูตรให้ FC ทางช่องแน่เนาะ ช่วงนี้เพิ่นดำนาแล้วแล้วเนาะ กะมีเต็มที่ มีเวลาเต็มที่ให้กับการทำสูตรตัวเลขแต่ละมื้อเนาะ บัดนี้เนาะ เอามาเบิ่งนำกันค่ะ วันนี้ก็ให้วิ่งรูดที่ 8 ตัวเดียวนะคะ ของสุดใจพารวย จับคู่ที่ 80 82 83 90 92 93 03 01 และ 07 ค่ะเนาะ ได้แล้วสุดใจพารวยให้มาครบจบแล้วนะคะ มาต่อที่ฮานอยรวมของตาปากน้ำโพวันที่ 12 วันนี้กันค่ะ ตาให้วิ่งรูดที่ 3 กับ 6 จับคู่ที่ 32 33 35 37 62 63 66 และ 67 เนาะ ส่วนเมื่อวานนี้ ตาให้วิ่งรูด 7 กับ 0 ตัววิ่งตัวรูดเข้าทั้งสองตัว แต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้านะคะ FC เนาะ ส่วนวันนี้ตาให้วิ่งรูดที่ 3 กับ 6 จับคู่ที่ 32 33 35 37 62 63 66 และ 67 ค่ะ FC ทางช่องแคปหน้าจอเอาค่ะ แนวทางฮานอยรวมวันที่ 12 กรกฎาคม 2567 ของสุดใจพารวยและตาปากน้ำโพวันนี้ค่ะ เฮงเฮงปังปังกันทุกท่านทุกคนนะคะเนาะ ได้แล้วไปต่อกันค่ะ FC มาต่อที่ฮานอยแยกของตากันเลยค่ะ วันนี้ฮานอยแยกของตาปากน้ำโพสำหรับคนทุนน้อยเนาะค่ะ นอยพิเศษก็คือวิ่งรูด 2 กับ 5 จับคู่ที่ 22 25 52 และ 55 ส่วนนอยปกติรูด 3 กับ 6 จับคู่ที่ 33 36 63 และ 66 นอย VIP ให้รูดที่ 1 กับ 4 จับคู่ที่ 14 17 44 และ 47 นะคะ FC ส่วนเมื่อวานนี้ ผลงานของตาปากน้ำโพฮานอยแยกเนาะ เข้าตัวรูดสองนอย แต่ว่าจับคู่บ่เข้าทั้งสามนอยนะคะ FC ตัววิ่งตัวรูดเข้าสองนอย ก็คือนอยปกติและนอย VIP จับคู่บ่เข้าเนาะค่ะ ส่วนวันนี้เอาใหม่แก้มือใหม่ค่ะ นอยพิเศษตาให้วิ่งรูดที่ 2 กับ 5 จับคู่ที่ 22 25 52 55 และนอยปกติรูด 3 กับ 5 จับคู่ที่ 33 36 63 และ 66 นอย VIP ให้รูดที่ 1 กับ 4 จับคู่ที่ 14 17 44 และ 47 นะคะ FC นะคะ มาต่อที่ของแม่ลิ้ว ฮานอยรวมแม่ลิ้วค่ะ วันนี้วิ่งรูดที่ 2 กับ 7 จับคู่ที่ 03 07 23 82 และ 92 นะคะ ชุดเน้นที่แม่เพ็ญวงกลมให้นะคะ ชุดรองก็จะเป็น 47 48 49 22 22 77 88 นะคะ กันเบิ้ลสามคู่เนาะค่ะ กันเบิ้ลค่ะ ฮานอยรวมแม่ลิ้วนะคะ เมื่อวานนี้แม่ลิ้วให้วิ่งรูดที่ 8 กับ 9 ฮานอยรวม ตัววิ่งตัวรูดเข้าที่ 9 เนาะ แต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้านะคะ FC เนาะ เมื่อวานนี้จับคู่หลุดค่ะ ของแม่ลิ้วค่ะ ส่วนวันนี้แม่ก็ให้วิ่งรูดที่ 2 กับ 7 ค่ะ ฮานอยรวมวันนี้ค่ะ จับคู่ชุดเน้น 03 07 23 82 92 ชุดรอง 47 48 49 กันเบิ้ล 22 77 และ 88 นะคะ FC เนาะ เอามาแคปหน้าจอ เอาฮานอยแยกตาปากน้ำโพ แล้วก็ฮานอยรวมของแม่ลิ้ววันนี้กันเด้อค่ะเนาะ แคปหน้าจอค่ะ วันนี้ก็ขอให้เฮงๆ ปังๆ กันนะคะ FC บ่ว่าจะเป็นแนวทางฮานอยหรือว่าลาวพัฒนาเนาะ ขอให้แตกบนแตกล่างคือเก่านะคะ FC ส่วนของอาจารย์ไสวค่ะ มาต่อที่วิ่งรูดตัวเดียววันนี้ 1 เม็ดเดียวนะคะ ตัวประกบก็มี 5 ตัวคือ 3 4 5 6 8 นะคะ FC วันนี้เด่นที่ 1 นะคะ FC ฮานอยของอาจารย์ไสวค่ะ ก็คือ 13 14 15 16 และ 18 ค่ะ ส่วนตัวประกบให้ FC ทางช่องเบิ่งแล้วก็จับคู่เอาเองเนาะ ให้เบิ่งเทียบและจับคู่เอาเองก็คือ 34 35 36 และ 38 ส่วนตัวอื่นมักตัวใดจับคู่เอาเองเด้อ ตัวประกบชอบมาด้วยกันนะคะ ของอาจารย์ไสวค่ะ ส่วนเมื่อวานนี้อาจารย์ไสวทำผลงานออกมาได้หนึ่งนอยเนาะ ตัวจับคู่ก็คือ 32 หรือว่า 23 นอยปกติค่ะ ส่วนตัววิ่งตัวรูดตัวเดียวเมื่อวานนี้หลุดนะคะ ให้มา 4 ตัวเดียวหลุดค่ะเนาะ ส่วนวันนี้ก็ให้วิ่งรูดที่ 1 ตัวเดียวเนาะ 1 ตัวเดียวก็คือตัวประกบมี 3 4 5 6 8 วันนี้เด่น 1 มากค่ะ อาจารย์ไสวบอกว่าเนาะ ก็เลยเน้นไปที่ 13 14 15 16 และ 18 ส่วนตัวรองก็จะเป็น 34 35 36 และ 38 ถ้าผู้ใดที่บ่มักตัวที่จับคู่ให้ก็ให้จับคู่เอาในตัวประกบเอาเด้อเนาะ ตัวประกบของอาจารย์ไสวจะชอบมาด้วยกันค่ะเนาะ เอาได้แล้วค่ะ ไปต่อที่ของพ่อเกรียงค่ะ
น้องไข่เต่า
ฮานอยรวมพ่อเกรียงวันนี้ค่ะ วิ่งรูดบนล่าง 6 กับ 7 เลขวินก็คือ 0 5 2 3 6 7 เนาะ จับคู่ชุดเน้น 56 57 36 37 ชุดรอง 26 27 60 และ 07 ค่ะ ส่วนเมื่อวานนี้พ่อเกรียงให้มาฮานอยรวมวิ่งรูด 7 กับ 8 7 มานะคะ 7 มา เพิ่นจับคู่ให้เขาสองน้อยเนาะค่ะ เออ สามน้อยเด้อค่ะ แต่ว่าเขาชุดรองเนาะค่ะ ก็คือ 67 มานอยพิเศษเนาะ และ 16 และ 61 มานอยปกติและ VIP ของพ่อเกรียงเมื่อวานนี้แตกสามน้อยคือกันเนาะ แต่ว่าเข้าชุดรองนะคะ ชุดเน้นบ่เข้า ส่วนวันนี้พ่อก็ให้วิ่งรูดที่ 6 กับ 7 เนาะ ช่วงนี้ฮานอยพ่อเข้าเกือบทุกวันเลยเนาะ แม่เพ็ญเซาตามปุ๊บออกปั๊บค่ะ บ่ซื้อจักมื้อก็ออกทุกมื้อค่ะ <laughs> เอามาเบิ่งวิ่งรูดมื้อนี้เนาะ พ่อเกรียงให้วิ่งรูด 6 กับ 7 เลขวินมี 0 5 2 3 6 7 จับคู่ชุดเน้นก็คือ 56 57 36 แล้วก็ 37 ชุดรองก็จะเป็น 26 27 60 แล้วก็ 07 นะคะ FC เอาได้แล้วค่ะ FC ทางช่องมาแคปหน้าจอเอาแนวทางฮานอยรวมของอาจารย์ไสวและพ่อเกรียงวันที่ 12 กรกฎาคม 2567 วันนี้เนาะ แตกบนแตกล่างกันได้เด้อเนาะ FC จะได้มีกำลังใจมากดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เข้ามาคอมเมนต์ให้ทุกๆเซียน ทุกๆอาจารย์ ให้ทุกท่านมีกำลังใจ เห็นว่ามี FC มาให้กำลังใจเพิ่น เพิ่นก็จะมีกำลังใจเฮ็ดสูตรดีๆ เด็ดๆ มาฝากมาต้อน FC ทางช่องนะคะ FC ฝากทุกคนด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันเนาะค่ะ บ่ว่าจะเป็นแม่เพ็ญ บ่ว่าจะเป็น FC ทางช่อง บ่ว่าจะเป็นเซียนทุกเซียน อาจารย์ทุกๆอาจารย์เนาะ เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะคะ FC เนาะ เป็นพลังร่วมจิตร่วมใจกัน ตัวเลขเฮาจะได้เข้าทุกมื้อทุกวันค่ะเนาะ FC ฝากด้วยค่ะ เอาแม่เพ็ญจะมาทวนคืนให้อีกเทื่อนึงเนาะค่ะ ของสี่เซียนค่ะ เพราะว่าแม่เพ็ญได้ลงคลิปให้ไปแล้วเนาะ เป็นคลิปที่ 2 เนาะ ฮานอยสี่เซียน แต่วันนี้คลิปนี้มาสรุปให้พร้อมกันกับของห้าสำนักกันเลยเนาะ เซียนอุดรให้ฮานอยมาวันนี้ 8 กับ 9 เนาะ แม่เพ็ญทวนคืนให้อีก เน้นที่ 8 รอง 9 จับคู่ที่ 81 82 83 84 91 92 93 และ 94 วันนี้เซียนอุดรเน้นที่ 81 82 และ 83 84 ค่ะ ส่วนของเซียนเชียงใหม่วิ่งรูด 6 กับ 7 ตัววิ่งตัวรูดเน้นที่ 6 รอง 7 จับคู่ที่ 60 65 67 และ 69 70 76 79 และ 71 เน้นที่ 60 65 67 และ 69 นะคะ เนาะ FC แคปหน้าจอค่ะ ของเซียนอุดรและเซียนเชียงใหม่ค่ะ แม่เพ็ญให้มาทวนคืนให้ซื่อๆ เนาะ เพราะว่าแม่เพ็ญได้ลงคลิปที่ 2 ให้ไปแล้วค่ะ ฮานอยสี่เซียนเนาะ เอามาต่อที่ของเซียนโคราชและพี่พหัสค่ะ ฮานอยเด็ดๆ แม่นๆ แต่ละมื้อแต่ละวันทุกคนอย่าพลาดชมเด้อค่ะเนาะ อย่าลืมเข้ามาติดตามได้ค่ะ ช่องน้องคำแพง Channel ค่ะ แม่เพ็ญเป็นผู้บรรยายให้ฟังค่ะเนาะ ก็มาเบิงของเซียนโคราชวันนี้ให้ฮานอยมาวิ่งรูดที่ 1 กับ 2 ตัววิ่งตัวรูดเน้นที่ 1 รอง 2 นะคะ FC จับคู่ที่ 12 14 18 19 23 24 28 และ 29 เน้นที่ 12 14 18 และ 19 นะคะ FC ส่วนของพี่พหัสวิ่งรูดบนล่าง 4 กับ 3 ตัววิ่งตัวรูดเน้นที่ 4 รอง 3 นะคะ จับคู่ที่ 40 41 43 48 30 31 32 และ 38 เน้นที่ 40 41 43 และ 48 นะคะ FC ของพี่พหัสและเซียนโคราชค่ะ ฮานอยเด็ดๆ แม่นๆ วันที่ 12 วันนี้เนาะค่ะ ของเดือนกรกฎาคม 2567 ค่ะ คลิปนี้แม่เพ็ญก็ได้รวบรวมแนวทางฮานอยมาฝากมาต้อน FC ทางช่องแล้ว FC อย่าลืม อย่าลืมนะคะ อย่าลืม ผู้ใดอยากจะสั่งจองบูชานะคะ เบี้ยแก้กำไลหยกวัตถุมงคลของหลวงปู่ศิลานะคะ เพื่อเอาไปติดตัวเป็นสิริมงคลให้แก่กับตัวเองแล้วก็กับครอบครัวเนาะ ให้สั่งจองบูชามาได้เนาะ ถ้าผู้ใดบ่เชื่อบ่ศรัทธาบ่ต้องบูชาไปเด้อเนาะค่ะ ผู้ใดเชื่อและศรัทธาแล้วจึงค่อยบูชาไป มันถึงจะเห็นผลนะคะ FC เนาะ แล้วก็อยู่ที่จิตใจด้วย จิตใจเรายึดเหนี่ยวกับธรรมะเนาะค่ะ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ มันถึงจะเห็นผลเด้อค่ะ FC เนาะ บูชาไปแล้วเฮาต้องเฮ็ด นั่งภาวนาถือศีลแล้วก็อธิษฐานเอาเนาะค่ะ ถ้าบ่ทันถือศีลเฮาก็สวดมนต์ก่อนนอนก็พอค่ะเนาะ แล้วก็สวดคาถาที่ปู่ให้มาเนาะค่ะ เพื่อเสริมบารมี เสริมการค้าการขาย เสริมให้มีโชคมีลาภเนาะค่ะ FC แม่เพ็ญก็สาธุเนาะ แม่เพ็ญก็บูชามาไว้เป็นสิริมงคลให้กับครอบครัวเจ้าของ ก็ถือว่าดีขึ้นหลายอย่างเนาะ การค้าการขาย การงานการเงินเนาะ ก็คล่องแคล่วดีค่ะ FC เอา ผู้ใดเชื่อและศรัทธาก็สั่งจองมาได้ บูชามาได้นะคะ FC ค่ะ ตามนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ